ครับก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับ ก็วันนี้ก็มาพบกับอ่าคอคนก้นครกนะครับ พระบ้านพระหลวงปู่ทิมยุคต้นนะครับ อ่าพระบ้านพระหลวงปู่ทิมยุคต้นนะครับ บล็อกวัดนะครับบล็อกวัด ครับ อ่า วันนี้นะครับวันนี้ อ่า คอคนก้นครกนะครับอ่า มีพระหลวงปู่ทิมยุคต้นนะครับ เนื้ออ่าผงพายนะครับ เนื้อผงพายเป็นบล็อกไม้นะครับบล็อกไม้มา เอ่อให้พี่ๆเพื่อนๆอ่า ได้ชมได้ชมกันนะครับ ได้ชมกัน นะครับ ครับลักษณะ นะครับ นี่นะครับ พระนี่จบที่มวลสารนะครับ พระนี่จบที่มวลสาร ก็คือจบที่เนื้อนะครับ จบที่เนื้อหา นะครับ นะครับ นะฮะ ก็ จะเป็นผงพายนะครับ ยุคต้นนะครับ เนี่ยนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะลองส่องกล้องให้ดูนะครับ เนี่ยนะครับ เนี่ยนะ โอ้พี่ดูมวลสารนี่ครับ ดูเนื้ออของพระสิครับ เนี่ยฮะ พระชุดนี้จะเป็นยุคต้นเลยนะครับ อ่าจะเป็นยุคต้นเลย แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าจะออกช่วงปีไหนนะครับ แต่จะเป็นยุคต้นนะครับ เนี่ยนะครับ นี่พิมพ์ส่งหน้านะครับ จะเป็นลักษณะอ่าแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูมวลสารข้างหลังนะ แต่นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันอีกองค์หนึ่ง ว่าเนื้อหามวลสารเนี่ยมันจะเหมือนกันไหมครับ นะฮะ นี่นะครับ อ่าสำหรับพี่ๆเพื่อนๆสายมูคนไหนนะครับ อ่าที่สนใจนะครับพระหลวงปู่ทิมยุคต้นนะครับ พระหลวงปู่ทิมยุคต้นก็สามารถไลน์แอดมาอ่า ได้ที่อ่าไลน์แอดนะครับกูเองนะครับกูเองกูเองสามสี่นะครับ หรือ Facebook ทศพลแก้วคนงามนะครับก็ ทักมานะครับทักมาแอดมานะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวองค์นี้เราจะพา ชมเนื้อหา โอ้โหเนื้อหาไม่แตกต่างกันเลยนะครับเนี่ย เนี่ยนะครับเนี่ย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  รอยอ่าเวลาปั๊มอะครับเวลากดพิมพ์ทีแรกอะ เนี่ยนะครับรอยปิ้นของเนื้อ มันก็จะเป็นธรรมชาติลักษณะอย่างเงี้ยครับ เนี่ยนะครับ รอยหดรอยยุบนะครับ เนี่ยเนื้อหามวลสารพระชุดนี้จะชัดเจนมาก นั่นนะครับ เนี่ยนะฮะ
<laughs>
เดี๋ยวเรามาดู อีกองค์หนึ่งนะครับ เนี่ยนะฮะดูคราบดูอะไรนะครับ ดูคราบดูความเก่าดู ด้วยสภาพวันเวลานะครับ นะฮะ นะครับรอยแยกจะเป็นธรรมชาตินะครับ รอยหดรอยยุบนะครับ ก็ จะดูเป็นธรรมชาติเลยนะครับ เดี๋ <coughs> ยวเรามาดูองค์ที่เนื้อเปิดนะครับ องค์ที่เนื้อเปิดเลยนะครับ เนี่ยนะครับ เนื้อเนื้อองค์นี้เนี่ยจะเปิดเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูเนื้อลักษณะของเนื้อหานะครับ ว่าอ่า มีมวลสารไหมจริงไหมอย่างที่ผมพูดไหมนะครับ นะครับ เนี่ยนะฮะเราจะได้เห็นนะครับ เนี่ยนะครับ เนี่ยนะฮะ เนื้อพระเนี่ยมันจะฟูเป็นธรรมชาตินะครับ มันจะมีความหนึกนุ่มอ่า ข้างในนะครับ เนี่ยนะฮะ ขนาดองค์นี้เนื้อเปิดแล้วนะครับ ขนาดองค์นี้เนื้อเปิดแล้วนะครับ เนี่ยครับ อ่า เนี่ยนะครับก็เป็น พระที่ผมนำเสนอเนี่ยนะครับก็เป็นพระหลวงปู่ทิมยุคต้นนะครับ ก็เป็นพระหลวงปู่ทิมยุคต้นนะครับ ก็ ใครที่สนใจนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับก็สามารถ add add ไลน์มาได้นะครับ ที่ ไลน์ แอดกูเองนะครับกูเองสามสี่นะครับหรือ Facebook ทศพลแก้วโพลงามนะครับ ก็ติดต่อมาที่เบอร์โทรก็ได้ครับ อ่าก็ สำหรับอ่า อี พี นี้นะครับ อี พี นี้ก็ขอ จบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับอ่าก็ ฝาก พี่ๆเพื่อนๆนะครับ คนไหนที่เข้ามาดูก็ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยในทุกช่องทางเลยนะครับในทุกช่องทาง อ่าฝาก กด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับเพื่อนกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปแนะนำหรือว่า เผื่อผมมีพระดีๆนะครับของหลวงปู่ทิมนะครับยุคต้นๆนะครับแบบนี้นะครับ ก็จะได้ นำมาเสนอนะครับหรือนำมาแบ่งปันพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับ อ่าก็ในราคาที่ มันจับต้องได้นะครับ ก็ในราคาที่มันจับต้องได้นะครับ นะครับก็ลอง แอดไลน์มานะครับแอดไลน์มาลองพูดคุยกันดูนะครับ ครับก็ไม่แพงอย่างที่ท่านคิดนะครับไม่แพงอย่างที่ท่านคิดนะครับ ครับก็สำหรับ อี พี นี้ก็ ขอ จบไว้แต่เพียงเท่านี้ ก็ขอสวัสดีครับขอบคุณครับ